สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการร่วมมือที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ในโลกเครื่องเสียงเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นการจับคู่กันระหว่างแบรนด์ระดับตำนานอย่าง Klipsch กับแบรนด์บูติกที่กำลังมาแรงมาก ๆ อย่าง Ojas จากนิวยอร์ก
ครับผม ซึ่งผลลัพธ์ก็คือลำโพงรุ่นพิเศษ kO-R1 ตัวนี้นี่เอง
ค่ะ ถ้าพูดถึง Klipsch นี่คือเอ่อหนึ่งในตำนานเครื่องเสียงอเมริกันเลยนะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นู่นเลย โดย Paul W. Klipsch
โอ้โห นานมาก
ใช่ค่ะ เขาเป็นผู้บุกเบิกจริง ๆ แล้วก็มีหลักการออกแบบที่เป็นหัวใจสำคัญ สี่ ข้อ คือต้องประสิทธิภาพสูง เสียงผิดเพี้ยนต่ำ ควบคุมทิศทางเสียงได้ดี แล้วก็ให้ Dynamic Range ที่กว้างมาก
ซึ่งปรัชญาพวกนี้ก็ยังอยู่มาถึงปัจจุบัน ผ่านคนอย่างรอยเดลิกาโดที่เป็นเหมือนผู้สืบทอดศาสตร์เรื่อง horn โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ เป็นคนสำคัญมาก ๆ ในทีมวิศวกรของ Klipsch ตอนนี้เลยค่ะ
แล้ว Ojas ล่ะครับ มาจากไหนยังไง ดูเหมือนจะคนละโลกกับ Klipsch เลย
คนละโลกจริง ๆ ค่ะ Ojas ก่อตั้งโดย Devon Turnbull คือ คนนี้เขาเคยร่วมก่อตั้งแบรนด์ streetwear ดังอย่าง Nom de Guerre มาก่อน
อ้าวเหรอครับ จากแฟชั่นมาเครื่องเสียงเลย
ใช่ค่ะ ผันตัวมาเพราะความหลงใหลในเรื่องเสียงล้วนๆเลย ชื่อ Ojas ก็เป็นภาษาสันสกฤตนะคะ แปลว่าพลังชีวิต เขาได้แรงบันดาลใจเยอะมากจากตอนไปญี่ปุ่น แนวคิดหลักๆ คือเน้นเสียงที่เป็นธรรมชาติแม่นยำเหมือนต้นฉบับให้มากที่สุด
อืม แล้วก็ดูเหมือนจะได้รับการยอมรับในวงการแฟชั่นศิลปะด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าไปติดตั้งในร้านดัง ๆ เพียบเลย
ใช่ค่ะ อย่างร้าน Saturday เอ็น วาย ซี Supreme หรือแม้แต่งานของ Virgil Abloh หรือบ้านของ Mark Ronson ก็มีระบบเสียงของ Ojas อยู่ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขามีมุมมองเรื่องสุนทรียศาสตร์ที่เอ่อแตกต่างและน่าสนใจ
ทีนี้คำถามสำคัญเลย อะไรทำให้สองแบรนด์ที่ดูต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ ทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งภาพลักษณ์ มาร่วมงานกันได้ครับ แถมได้ยินว่า Klipsch เป็นฝ่ายเริ่มคุยก่อนด้วย
คือจุดร่วมสำคัญเลยนะคะ น่าจะเป็นความหลงใหลในลำโพง horn เหมือนกันค่ะ แล้วก็การให้ความเคารพต่อวิศวกรรมเสียงยุคบุกเบิก พวก Western Electric Altec อะไรพวกนั้น
อ๋อ เหมือนมี ดี เอ็น เอ เดียวกันเรื่อง horn แม้จะมาจากคนละสาย
ประมาณนั้นเลยค่ะ Klipsch เองคงเห็น passion แล้วก็ความเข้าใจในหลักการเดียวกันนี้ในตัว Devon Turnbull ก็เลยเอ่อติดต่อไป
น่าสนใจมากครับ แล้วโปรเจกต์ kO-R1 นี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างไงครับ
คุณเดวอนเขาเริ่มต้นด้วยวิธีที่เอ่อเรียกว่าเป็นการให้เกียรติก็ได้นะคะ คือเขาเอาลำโพงรุ่น Heresy ของ Klipsch มา
รุ่นคลาสสิกเลยตัวนั้น
ใช่ค่ะ เอามารื้อเพื่อทำความเข้าใจจริง ๆ จัง ๆ เลย คืออยากจะเข้าถึงแก่นแท้ของการออกแบบของ Klipsch ก่อน
แล้วเขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับ จาก Heresy เดิม
หลักๆ เลยคือเขายังคงวูฟเฟอร์ขนาด สิบสอง นิ้วเดิมไว้นะคะ แต่ว่าเอ่อตัด tweeter ออกไปแล้วกลับไปสู่ระบบแบบ สอง ทาง two way system
อ้าวทำไมล่ะครับ ระบบสามทางน่าจะให้รายละเอียดเสียงแหลมดีกว่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้น่าสนใจค่ะ เพราะจริง ๆ แล้ว Paul W. Klipsch เองก็เคยบอกว่าอยากให้ลำโพงเรือธงอย่าง Jubilee เป็นระบบสองทางเหมือนกัน แล้วเขามองว่า passive crossover เนี่ย คือการทำให้ระบบมันง่ายขึ้น มันมักจะลดความซับซ้อน ลดโอกาสเกิดความผิดเพี้ยนของสัญญาณได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วก็มีการย้าย port ระบายเบสมาไว้ด้านหน้าด้วย จากเดิม Heresy อยู่ด้านหลัง แต่ไฮไลท์จริง ๆ น่าจะเป็น horn ที่เพิ่มเข้ามาด้านบนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือ horn รุ่น เค ไฟว์ เจ ที่ OJAS ออกแบบเอง เป็นแบบ multi-cell ทำจากอลูมิเนียมด้วยกระบวนการ sand cast วางไว้ด้านบนตัวตู้เลย ทำให้ปรับทิศทางเสียงได้ด้วย
ดีไซน์โดยรวมนี่เขาเรียกว่า brutalist ใช่ไหมครับ ดูดิบๆ เปลือยๆ โชว์เนื้อไม้ โชว์โครงสร้างหมดเลย
ใช่ค่ะ เน้นความดิบความจริงแท้ของวัสดุ ไม้อัด Baltic Birch ก็โชว์ลายไปเลย สายไฟก็ไม่ได้ซ่อนอะไรเป็นความตั้งใจ
แล้วการใช้ sand cast อลูมิเนียมที่มันอาจจะมีร่องรอย มีความไม่สมบูรณ์แบบบ้างตามธรรมชาติ บวกกับดีไซน์ดิบๆ แบบนี้ มันไม่ทำให้เสียงแข็งหรือกระด้างไปเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือ Ojas เขาเชื่อในคุณภาพเสียงของวัสดุนี้ แล้วก็ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเล็กๆ น้อยๆ ที่ผิววัสดุ เพราะเขามองว่าเออบางทีความไม่เรียบสนิทเนี่ย มันอาจจะช่วยลด resonance หรือการสะท้อนของเสียงที่ไม่ต้องการภายในฮอลได้ด้วย
อ๋อ เป็นเรื่องของฟังก์ชันเหนือฟอร์ม
ที่สมบูรณ์แบบ
ประมาณนั้นครับ
แล้วเขาก็มี attenuator หรือตัวปรับลดระดับเสียงแหลม ห้า ระดับมาให้ด้วย เผื่อให้ผู้ใช้ปรับให้เข้ากับห้องหรือความชอบส่วนตัวได้
โอเค เข้าใจเลยครับ เป็นดีไซน์ที่กล้า แต่ก็มีเหตุผลรองรับนะ แล้วผลตอบรับล่ะครับ คนที่ได้ฟังจริง ๆ เขาว่ายังไงกันบ้าง เสียงเป็นไง
เสียงที่ออกมานี่เขาบอกกันว่าสมดุลมากๆค่ะ คือไม่มีย่านไหนเด่นโดดออกมา เบสกระชับ ไม่บวม แหลมก็ไม่จัดจ้านเกินไป โทนเสียงโดยรวมมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก เสียงเครื่องดนตรีฟังดูสมจริง
แต่เรื่อง dynamics นะครับสำคัญเลยสำหรับลำโพง horn
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นจุดแข็งมากๆ ถ่ายทอดรายละเอียดเสียงได้ตั้งแต่แบบเบามากๆ ไปจนถึงดังสุดๆ ได้แบบน่าทึ่ง แล้วก็แทบไม่มีความผิดเพี้ยนให้ได้ยินเลย
เวทีเสียงเป็นไงครับ ชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ มีมิติทั้งความกว้างความลึก แล้วที่น่าสนใจคือบางคนบอกว่าสัมผัสได้ถึงมิติความสูงต่ำของชิ้นดนตรีด้วยซ้ำ เช่น เสียงฉาบจะรู้สึกว่าลอยอยู่สูงกว่าไฮแฮทอะไรแบบเนี้ย
โห ฟังดูดีมากเลย ประสบการณ์ของคนฟังนี่มีคอมเมนต์อะไรเด็ดๆไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น เหมือนนั่งฟังดนตรีสดอยู่ตรงนั้นเลย อันนี้เจอบ่อยมาก
ว้าว
หรือ ทำให้ลืมเรื่องอุปกรณ์ไปเลย สนใจแต่ดนตรีและการแสดง แล้วก็มีที่บอกว่าฟังได้นานหลายชั่วโมงไม่ล้าหูเลย หลายเสียงยกให้เป็นหนึ่งในระบบที่ฟังแล้วมีความสุขมากๆค่ะ แม้จะเทียบกับชุดที่แพงกว่านี้ก็ตาม
ฟังดูน่าประทับใจจริง ๆ ครับ แต่ลำโพงที่เน้นความเป็นธรรมชาติขนาดนี้ มันอาจจะไม่ใช่แนวสำหรับทุกคนหรือเปล่าครับ เช่น คนที่ชอบเบสตูมตาม หรือแหลมจัดๆจี้จ้าด
อ๋ออาจจะใช่ค่ะลำโพงนี้เขาไม่ได้ปรุงแต่งเสียงให้มันหวือหวา หรือผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับมากนัก แต่มุ่งเน้นความถูกต้องสมจริงเหมือนเราฟังดนตรีสดๆนะคะ
งั้นกลุ่มเป้าหมายหลักๆ น่าจะเป็นใครครับ
ก็น่าจะเป็นคนที่เอ่อต้องการเสียงคุณภาพสูงที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ เหมือนฟังดนตรีสด แล้วก็อาจจะมีพื้นที่จำกัดหน่อย เช่น อยู่บ้านอพาร์ตเมนต์หรือแม้แต่พวกร้านกาแฟเล็กๆ ร้านค้าแกลเลอรี่ที่อยากได้เสียงดีๆ สร้างบรรยากาศลำโพงคู่นี้น่าจะตอบโจทย์มากๆค่ะ
สรุปได้ว่า kO-R มี สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่แค่ลำโพงธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเหมือนผลลัพธ์ของบทสนทนาที่น่าสนใจมากๆ ระหว่างมรดกอันยาวนานของ Klipsch กับวิสัยทัศน์ที่เอ่อสดใหม่และกล้าหาญของ Ojas
ใช่เลยค่ะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ทั้งเรื่องงานฝีมือ ประวัติศาสตร์ แล้วก็แนวคิดร่วมสมัย
มันก็ทำให้เราคิดต่อนะครับว่า การร่วมมือข้ามสายข้ามขั้วแบบนี้
ค่ะ
มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในการสร้างสรรค์บ้าง
จริงๆ ค่ะ การที่ฝ่ายหนึ่งให้เกียรติรากฐานเดิม แล้วอีกฝ่ายก็นำเสนอมุมมองใหม่ ๆ เข้ามา มันอาจจะเปิดประตูไปสู่สิ่งใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
การมองเห็นรากเดียวกัน แม้จะเติบโตมาจากดินคนละแบบ อาจเป็นกุญแจสำคัญก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ น่าติดตามมากๆ ค่ะ ว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ